Kairosoft คือค่ายเกมที่มีชื่อเสียงด้านการสร้างเกมแนวบริหาร และจำลองสถานการณ์ หรือค่ายเกมที่รู้จักกันดี ในฐานะค่ายเกมที่สร้างเครื่อง time machine แบบพกพากดเข้าไปตอนค่ำรู้ตัวอีกทีเช้าซะแล้ว และเกมที่โด่งดังที่สุดของ Kairosoft คือเกม Dev Story เกมนี้เป็นเกมดูดเวลายุคบุกเบิกของค่าย ที่ทำให้ Kairosoft ก้าวเข้าสู่วงการนี้อย่างเต็มตัว ค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายเกมอินดี้สัญชาติญี่ปุ่น ที่มีจุดเริ่มต้น จากการรวมตัวกันของคนไม่ถึง 10 คน หลายๆคนรู้จัก Kairosoft ในฐานะค่ายเกมที่พัฒนาเกมมือถือ แต่จริงๆ Kairosoft เริ่มต้นจากการทำเกม PC ลงให้กับ Windows ครับ และเกมแรกของเขาก็คือเกมที่ชื่อว่าเกม Dev Story นี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นอื่น เป็นคนละเวอร์ชั่นกัน แล้วค่ายเกมนี้เนี่ยมีมาสคอตด้วยนะครับ ไอตัวการ์ตูนที่เราเห็นได้กันบ่อยๆ ในหน้าโปรไฟล์ของเกมเขา มันมีชื่อด้วยนะครับ ชื่อไคโรคุง ในช่วงแรก Kairosoft ทำเกม PC ครับ iOS และ Android เมื่อ 2 ค่ายนี้มาถึง Kairosoft ก็ไม่พลาดที่จะพัฒนาเกมที่เคยเป็นเกมเด่นของตัวเอง เกม Dev Story เวอร์ชั่นใหม่มาลงให้ระบบปฏิบัติการ 2 ตัวนี้ ถือว่าค่ายเนี่ยรู้ตัวเร็วครับ และการที่เอาเกม Dev Story มาลงสมาร์ทโฟน เป็นการตัดสินใจถูกแบบสุดๆ เพราะมันกลายเป็นเกมที่ฮิตแบบถล่มทลาย เป็นเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลในตอนนั้น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกมบริหารหลาย ๆ เกมในเวลาต่อมา Kairosoft เนี่ยพอเห็นความสำเร็จก็เลือกที่จะมาจับตลาดเกมแนวนี้ คือเกมบริหารจัดการอะไรสักอย่าง แต่อะไรกันครับที่ทำให้ Kairosoft กลายเป็นค่ายเกมที่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาอยู่เคียงข้างวัยเด็กของเรามาตลอดหรือเปล่า ก็ไม่ แต่ว่าตอนเด็กๆ เนี่ย เรามักจะอยากเป็นอะไรสักอย่างครับ หรืออยากเป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ความฝันของเรามันเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ตามสภาพแวดล้อมและปัจจัยการใช้ชีวิต มันทำให้เรามีทางเลือกไม่กี่ทางเลือก ความฝันวัยเด็กของหลาย ๆ คนก็เลยไม่เคยเกิดขึ้น ทั้งที่ความจริงความฝันวัยเด็กมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก ๆ เราต้องการแค่ความสนุกจากมันก็เท่านั้นเอง เราอยากเป็นแม่ค้า เราก็เล่นขายของ อยากขายของงูงูป่าป่าเล่นเป็นตำรวจก็อยากจับผู้ร้าย การเติบโตเนี่ย มันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปครับ แต่ว่า Kairosoft เนี่ยเขาเลือกที่จะจำลองความฝันวัยเด็กอันแสนสนุกของเรา ลงไปในตัวเกม อยากมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง อยากเป็นเจ้าของห้าง อยากเปิดร้านทำผม หรืออยากจะจับดาบเป็นผู้กล้า เราเป็นอะไรก็ได้ และเป็นหลาย ๆ อย่างได้พร้อมกันสำหรับคนที่เลยช่วงนั้นมาแล้วเนี่ย อันนี้คือความสุขเล็ก ๆ เหมือนได้ย้อนวัยซึ่งมันก็ดีมาก เพราะสำหรับเด็ก ๆ ถ้าเกิดได้เล่น มันก็เป็นแรงบันดาลใจได้ เป็นการสร้างความฝันและความสุขไปด้วยในตัว และนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมมองว่า Kairosoft ไม่เคยจากไปไหน ใครชื่นชอบเกมของ Kairosoft ก็จะชอบอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆ และผมบอกเลยถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นเกมของ Kairosoft คุณควรจะเล่นสักครั้งสักเกม มันไม่ได้มีแต่ความสนุก แต่ว่ามันจะช่วยเติมเต็มหัวใจของเราได้จริง ๆ